ถอยเลยครับถอยเลยครับตรงนี้ให้ให้ให้
บาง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 บัตรยี่สิบนางครับบัตรสองร้อยมีนะครับ มีวิธีนะครับมีที่
ตัวนี้มือน้ำเด้อครับมือน้ำ
เสียแท่งหัวเสียโยงมาจากลูก
ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด
เสียแท่งหัว
แม่สูงได้
ลูกเป็ดเตะได้กับป
มา
นั่งอยู่ใกล้อีกแล้วบัดนี้
เอาละครับมาดูตะกร้อคู่ดึกนะครับ เป็นโปเทิดนะครับเจ้าเทิดปากน้ำนะครับ กับน้องนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับเป็นตะกร้อเสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับ ระหว่าง แล้วก็น้อง รุ่นใหม่นะครับกับรุ่นเก่านะครับ อ่า ทักทายสมาชิกทั้งเก้าท่านในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับดึกดื่นเที่ยงคืนไม่ต้องหลับต้องนอนนะครับมีตะกร้อให้ดู เราก็ดูไปนะครับ เอาละครับ ว่าไงครับเทิดแปรมานิกเปิดเอาแปรกลับไป เอาเทิดโอ้โหแตกนะครับโอ้โหทักทายทั้งสิบสองท่านนะครับ
เออราคาดีสามสองรอง
แต่ก็ยังมีอยู่อีกหลายคู่อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้แอดมินโดนโทรศัพท์เรียกแล้วครับให้ไปส่งงานด่วนนะครับตอนกลางคืนนัดกันอีกหนึ่งชั่วโมงถึงนะครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่ บางนาอยู่นะครับ
สามสองน้องบ่ ไอ้นกเจ้า ตำนาน โอ้ยยังสามสองน้องนั่น
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
แต้มศูนย์ศูนย์สองน้อง
เปิด เอายกเอาโหโปเทอร์แตกแล้วนะครับ นี่ครับแดงเจอแดงนะครับแดงหกสิบเก้าอีสานใต้นะครับ เจ้านิกศรีนครินทร์หกสิบสี่ฝั่งนู้นเป็นโปเทอร์นะครับหรือเทิดปากน้ำนะครับ เทิดประชาวที่เจ็ดสิบเก้านะครับ เอาเสือไปเอาเปิด เอายกเข้ามา หยอดโอ้โหหยอดไม่ข้ามนะครับ เอาทักทายทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับให้ เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเอาเสิร์ฟ เอายกขึ้นมาโปรเทิดว่าไงหยอดน้องนิกเปิดยก โยนไปข้างหลัง โอ้ยเอาละครับโปรเทิดเปิด แปกลับมาเอาเปิด นะครับ เปิด เอายกเข้ามาหยอดนิกเปิดแปกลับไปเรียบร้อย เอาเงียบๆหน่อยนะครับมันดึกแล้วนะครับเงียบๆหน่อยนะครับ
เกมเท่าไหร่เนี่ยสิบสามเหรอ
ต้องให้กรรมการนั้นบอก
เกมสิบเอ็ด สิบเอ็ด
สามต่อศูนย์นะครับเอาเสือไปแล้วเปิด ยกขึ้นมาโปรเทิดแปะมาข้างหลังเจ้านิกเปิดยกเขาได้เอาแปะกลับไปเทิดเปิดเอายก แปะกลับมาเจ้านิกเปิดซ้ายยกขวาแปะกลับไป ครับ อันนี้เดี่ยวแปรโดยเฉพาะนะครับ เอาอย่างนั้นครับยอด เอาแปะกลับไปข้างหลังเทิดเปิดเอาเทิดยกแปะกลับมาลูกสองนิกเปิดนิกยกเข้าไป เอาอย่างได้นะครับโบเทิดเปิด โยนมาข้างหลังนิกเปิด นิกยกแปะกลับไปเอาเปิด เอาแปะกลับมาน้องนิกโอ้ยังทันโอ้โห สุดยอดนะครับแปะกลับไปแปะกลับมานะครับ พื้นพื้นพื้นอย่างแน่นเลยนะครับหนองนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ ฝั่งนู้นเป็น
สองรองร้อยเดียว
เจ้าเทิดปากนางนะครับตะกร้อรุ่นเก่านะครับ ระดับ แปรก็มี น้อยหน้าใครนะครับเอาเปิดเอายกแปรกลับไปขอโทษเปิดเอายก แปรกลับมาข้างหลังนิกเปิด ยกเอาแปรโอ้โหเอาแล้วครับ
สองรองสองรอง
หนึ่งต่อสามนะครับ
สามสองรองสี่ร้อย อ่าครับ สามสองสามสอง
โอ้ยังเปิดได้นะครับน้องนิกว่าไง แปรไปข้างหลังเทิดแปรกลับมาโอ้โหน้องนิกยังทันนะครับโอ้โห เอาแล้วครับ แต้มเท่าแล้วครับ
อายุสองร้อย สุดท้ายแล้วเสิร์ฟหมดตังค์แล้ว
เอาทักทายแสงสุดท้ายนะครับอ่าสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามานะตอนดึกนะครับ
เห็นว่าหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับอ่า
เต๋าใจเย็น
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ตอนนี้นะครับโอ้โหเร่งซะเสียงสุดเลยนะครับ เอานะครับ
หัวหน้าสุชาตินั่งพักไปได้หัวหน้าสุชาติที่โดดหลาย เยี่ยมมันบ่เข้าหูแล้ว
ใจเย็นนะครับตำนาน ใจเย็นเด้อนกเจ้า
เฮ้ย ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ เอาเปิด สามต่อสองนะครับเอาเสิร์ฟไปเสิร์ฟเปิดโอ้โห
กองเชียร์นะเบาหน่อยนะกองเชียร์ครับ
สี่ต่อสองนะครับเอาเปิดเอาว่าไงครับแปะกลับมาเจ้านิกเปิดเจ้านิกยกเข้าไป ยอด นะครับ แปะกลับมาเจ้านิกโอ้โห เอา
เคี่ยวไปเคี่ยวมาเลย ประมาณนี้เลย มาเดียวมาได้เนี่ยมันนะตลอดก็ดิ่งเลยวะโอ้เสียดายแต่ปลาหลอดเนี่ยบ่เฮ็ดมานเลย
กำห้ำอีกแล้ว
เพราะว่าแว่กากำลังนอน
ถึงไงสตี้ที่แพ้ลำรอละพี่
ปลูกมัน
ไม่ใช่แม่กาแม่กาบอล แม่กาบ้างเอาเว้ย
สุดท้ายถามบักเมสซี่เมสซี่ไปใส่ว่า มันเอาไปให้พวกยิ่งกินอ่ะจนหมดขึ้นอ่ะเออนั่นน่ะถามมันเบิ้งกัน ถามมันเบิ้ง
แต่
นี่
คนละคนละอย่างเลยเด้ปลาหลอดกับคนมันจริงคนละอย่างเลย
เอาอีหลีอีหลีมันเอาไปอ่ะ
สองต่อสี่นะครับโอ้เสิร์ฟเสิร์ฟมาเจ้านิกเปิด นิกยกเข้าไปเอาแปรกลับไปข้างหลังเทิดเปิด ว่าไงครับแปรมาข้างหลังเจ้านิกเปิด เจ้านิกยกแปรกลับไปเทิดเปิดเทิดยกเข้ามาเอาแปรมาข้างหลังเจ้านิกวิ่งแล้วครับเอาแล้วครับยังทันนะครับโอ้โห เอาแปรกลับไปเทิดเปิดเทิดยกเอาแปรยอดเจ้านิกยังทันนะครับ เอาละครับแปรกลับมาโอ้โหทัดเน็ตนะครับ สุดยอดนะครับเจ้าเจ้าเทิดปากน้ำครับอาศัยลักไก่นะครับแปรกลับมาลูกแรกนะครับ
มันมา
ทัดเน็ตลงต่อหน้าเน็ตนะครับ
หายใจความเหนื่อยแล้วบ่
เจ้านิกเข้าไม่ทันนะครับโอ้โห
แล้วก็เกมที่เกมที่สองเนี่ยเขานำเจ็ดศูนย์ยังแพ้เลย โอ้ยเงินอยู่เลยกับมาใช่เลยเงินบ่เคยได้เงินนำกันเลยเงินก็จะเข้าถึงกัน สี่เทื่อล่ะ
สามต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟดีด้วยนะครับเจ้านิกเปิดได้อยู่เอาแก้ไขไว้ก่อนโปเตอร์เปิด เอายกขึ้นมาเอาโยนมาข้างหน้าเอาเปิด ว่าไงครับน้องนิกเอาแปรไปข้างหลังเทิดเปิดได้ เปิดอีกรอบนึงเอาโยนมาข้างหลังเอาโยนมาข้างหน้า ว่าไงน้องนิกโดดแปรเอาแล้วครับ ว่าไงครับเอามาข้างหลังครับเรียบร้อยตอนนี้แต้มเท่ากันสี่ต่อสี่
เน็กเน็ก
โอ้โห
เน็กร้อยลูกสองน้ำนะ
เอาละครับมีโค้ชข้างหลังบอกมีหลอยนะครับเอา
เน็กเน็กเน็กร้อยลูกสองน้ำนะ
จากรอบต่อแล้วประเทศเนี่ย
มีลูกหลอยด้วยนะครับภาษาท้องถิ่นนะครับลูกหลอยนะครับลูกลักไก่นะครับ
จะได้วุ่นวายกันพอ
ราคาได้เลยเขา ในรอบมาจะ
เอาทักทายนะครับพี่เบิ้ลบางใหญ่นะครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนครับตอนนี้เทิดปากน้ำครับเดี่ยวแปรนะครับข้ามแปรนะครับกับน้องนิกศรีนครินทร์นะครับ เอาแปรครับไปเอา โอ้โห ทักทายเบิ้ลบางใหญ่นะครับ วันเสาร์พี่เบิ้ลนะครับถ้าไม่ติดภารกิจนะครับ วันเสาร์ที่สนามพัฒนาการสามสิบสองนะครับเป็นนัดส่งท้ายอำลาปิดสนามนะครับปิดสนามสามสิบสองนะครับ เอาเปิดเจ้านี้ยังเปิดได้นะครับเอายกเข้าไป แปรกลับไปนะครับเทิดเปิด เทิดยก แปรโยนมาข้างหลังเจ้านิกเปิดเจ้านิกยก เอาโดดแปรเทิดเปิด ยกขึ้นมาเอาแปรหยอดโอ้โห เอาแล้วครับระหว่างตะกร้อรุ่นเก่าครับกับตะกร้อ รุ่นใหม่นะครับ สดบทเก๋าหรือเก๋า จะสยบสด
เอาไอ้เก่งเบาๆหน่อย
ไม่ให้ก้าว
สองรอง
ข้ามนะครับ เอาเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ สี่ต่อสี่นะครับแต้มยังเท่ากันอยู่นะครับเอาเสิร์ฟไปเทิดเปิด เอาเทิดยกเอาโยนมาข้างหลังเอาเจ้านิกเปิดเจ้านิกยก โยนไปข้างหลังเอาเทิดยังเกี่ยวได้นะครับเอาเปิดโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้เจ้านิกศรีนครินทร์หกสิบสี่ขึ้นนำอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้นะครับเป็นห้าสี่นะครับแต้มยังคู่ขี้สูสีนะครับ คู่นี้ชิงเท่าไหร่นะครับ ชิงอยู่เตะอะไรปะเตะอะไรข้างในเตะอะไร
ข้างในแต่
คืนหนึ่ง
สามพันอยู่
เตะข้างละสามพัน
ข้างนอกเพียบ
อ่าข้างในเตะหกพันนะครับแต่ข้างนอกราคาอยู่ที่ที่สามบวกนะครับ
ข้างนอกเพียบ
ข้างในเตะข้างละสามพันแต่ข้างนอกสามบวกนะครับ สามหมื่นนะครับข้างนอกจับมันอยู่ที่สามหมื่นกว่านะครับ
มันกำลังนอนอยู่ไปปลุกมันมา <laughs> ก่อน <laughs> พอมันโตเอิญ มากับแม่
ไหนพอมัน
เอาพ่อยายหมามันหัวงอกคนละ ถือน้ำ เสื้อเขียวเสื้อนั่นนะ
อ๋อ เอาเจ้านิกเสิร์ฟมาเจ้าเทิดเปิดเจ้าเทิดยกเข้าไป เอา โอ้โหน้องนิกยังทันนะครับเอาแปรมาเจ้าเทิดยังทันเหมือนกันแปรกลับไปเหมือนกันโอ้โหต่างคนต่าง ประสบการณ์เอา ยังครับ น้องนิกก็โคตรนิ่งเลยครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ จะเอาชนะน้องนิกนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับโอ้โห น้องนิกนอนอยู่นะครับ พ่อโทรศัพท์ไปปลุกนะครับบอกให้รีบมาเตะตะกร้อนะครับ อ่าไม่มีใจรักนักกีฬาในการเตะตะกร้อนะครับไม่ทอ ตื่นนอนนะแล้วรีบมานะครับ คนนอนหลับอยู่นะครับพ่อบอกอยากเดี่ยวตะกร้อแปรไหมเทิดปากน้ำมาจะเดี่ยวไหมพ่อโทรไปปลุกลูกมาเตะตะกร้อนะครับ เอาเทิดเอา เอาดีนะครับ
เอฟซีหมดเลยฝั่งนี้นะจริงไอ้ปอนอย่าให้ปอนผิดหวังนะ
เอาหน่อยดิพี่โอ้ย
เอออย่าให้ปอนผิดหวังผมกับปอนอยู่ด้วยกันนะราคาสามสอง
โอ้ตาย แปรแดกหน่อยพี่แปรแดกหน่อย
ทักทายทั้งสิบเก้าท่านนะครับ
ปอนสนเบียนผิดหวังนะไอดอลนะเขาบอก
เจ้านิกเหงื่อยังไม่ออกนะครับโดนโดนพ่อโทรปลุกไปเรียกมาเตะตะกร้อนะครับ มีไหนคนหลับคนนอนโทรปลุกตะกร้อนะครับ
ไปไกลๆคอยนี่ราคาไหน
เอาเทิดเสิร์ฟไปเจ้านิกเปิดเอายก แปมาโอ้โหเจ้า พื้นพื้นดังแน่นนะครับน้องนิกซ้ายขวาไม่รู้ถนัดข้างไหนนะครับ เปิดซ้ายเปิดขวาเปิดขวาเปิดซ้ายนะครับเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับ เลยไม่รู้ว่าน้องนิกถนัดไหนนะครับ แต่มองดูแล้วถนัดขวานะครับเพราะว่าเสิร์ฟขวาเป็นส่วนใหญ่ เอาเสิร์ฟมาเทิดเปิดเอาเทิดยกขึ้นไปเทิดว่าไงเอาแปะไปข้างหลังเอาน้องนิกก็เปิดได้อยู่ที่โปรเทิดแล้วครับหยอดโอ้โหยังทัน นะครับว่าไงครับ โอ้โหน้องนิก เอาแล้วครับเทิดเปิดเทิดยก แปรหยอดโอ้โห สุดยอด นี่นะครับระดับตะกร้อนะครับ พื้นขั้นเทพนะครับ พื้นแน่นนะครับทั้งสองทั้งสองคนนะครับ
ยาวไม่ได้เสิร์ฟยาวไม่ได้
โยโยโยมานี่สามต่อไปไป โยโย
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์เลย
แฟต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 
โทรศัพท์
ต้องโยต้องเปิด
เอานะครับ
เสิร์ฟยาวไม่ได้เสิร์ฟยาวไม่ได้
ตอนนี้แต้มสี่ต่อเจ็ดนะครับโอ้เทิดตามนะครับเอาเอาเสิร์ฟใส่เน็ตตกมาฝั่งตัวเองนะครับโอ้โห
กลับมาทำไม
ทักทายทั้งสามสิบท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ
หน่อยมันสด
เป็นข้อเสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับระหว่างเทิดปากน้ำครับกับ น้องนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ สดบทเก่านะครับโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยนะครับเทิดยังเปิดได้นะครับแปรกลับไปน้องนิกเปิด เอาครับแปรกลับมาเทิดเปิด เอาแปรลูกสองเอานิกยังเปิดได้อยู่ เอา ไม่ได้กินง่ายๆนะครับถ้าน้องนิก เปิดตะกร้อได้นะครับเปิดหนึ่งเปิดสองเทิดข้ามหยอดไปโอ้โห ไม่ข้ามนะครับ ทำให้น้องนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นำไปแล้วนะครับแปดต่อสี่ เอาแล้วครับ สดจะบดเก๋า หรือ เก๋าจะต้านไหวไหมครับ แปดต่อเอาเปิด เอายกไปแล้วยกกล้องหนีแล้วครับตอนนี้โอ้โห เอาไงนะครับน้องนิกแปรมาข้างหลังเอาเปิดอีกแล้ว เอาวิ่งอีกแล้วโบเทิดเอาข้ามไปเอาเปิดเอายก แปรกลับมาเทิดเปิดเอาเทิดยก แปรแบงหลัง นิกยังเปิดได้นะครับโอ้โหทันนะครับ เอาแปรกลับมาเอาเปิด เอายกไปเทิดแปรหยอดนิกยังทันโอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ใครได้ดูที่สนามวันนี้นะครับไม่ ไม่เสียว่าเวลาที่นั่ง
สี่ต่อสี่สี่
ตารอคอยนะครับ
สี่ต่อสี่
ใครดูไม่ทันตอนนี้นะครับดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับ
สี่ต่อสี่
ไปดูทางช่อง YouTube นะครับ
สี่ต่อสี่
เราจะทำการตัดนะครับตัดคลิปเป็นคลิป มันๆนะครับ คลิปไฮไลท์มันๆนะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินมัวขาวนะครับติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกเอาเปิด เอาเทิดเปิดเอาเทิดยกขึ้นมาเอาแปรไปข้างหลังเจ้านี้ยังเปิดได้นะครับโอ้โห เอามาแล้วครับดูที่เจ้าเทิดแล้วครับแปรหยอดเจ้านิกยังปอดเอา แอดมินภาคมั่วแล้วครับตอนนี้ลิ้นพันกันแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเจ้านิกแปรกลับมาเจ้าเทิดเปิด เจ้าเทิดยกเอาแปรกลับไปนิกยังทันนะครับเปิด แปรกลับมาข้างหลัง โอ้โห เหนื่อยนะครับตะกร้อตะกร้อแปรนี่ครับ
เดี๋ยวป๋าป๋าป๋ามา
มันไม่ใช่สางนอนมันในช่วงเออมันในช่วงนอน เอ้าก็มีมันมีเรียมมาอยู่แล้วก็ต้องพุกกันมาตัว ทักทายยังยี่สิบแปดท่านนะครับนี่นะครับ นักตะกร้อโดนปลุกมาเตะนะครับเจ้านิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับใส่เสื้อแดงนะครับ สิบต่อสี่นะครับแต้มเดียวเกมนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอาละครับเจ้านิกเปิด เจ้านิกยก เอาแปรกลับมาเทิดเปิด เทิดยกเข้ามาหยอดเอาละครับเจ้านิกยังทันนะครับโอ้โห ดู ยกขาเป็นติดนะครับน้องนิก จะยกขาซ้ายหรือขาขวานะครับ จบนะครับจบเกมนะครับ สดบทเก๋าไปนะครับสิบเอ็ดต่อสี่นะครับโอ้โหขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ